เรากำลังเดินทางไปจังหวัดปราจีนบุรีค่ะ ระหว่างทางเราจะต้องผ่านจังหวัดสมุทรสงคราม ซึ่งเราก็ได้ลิ้นจี่มาจ้าพลาดไม่ได้หวานๆนะจ๊ะ ผ่านเข้ากรุงเทพรถก็เริ่มติดแล้วค่ะ และแล้วนะคะ เราก็มาถึงที่จังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ เดี๋ยวเราจะทานอาหารกลางวันที่นี่นะคะ ร้านก๋วยเตี๋ยวปากหม้อเจ๊จุ ร้านตั้งอยู่ที่ถนนศรีโสธรตัดใหม่ อยู่ไม่ไกลจากวัดหลวงพ่อโสธร เปิดทุกวันตั้งแต่ เก้าโมงถึง สี่โมงเย็น ทางร้านนะคะมีขายก๋วยเตี๋ยวปากหม้อ ก๋วยเตี๋ยวเรือ ข้าวหมูย่าง ข้าวไก่ย่างนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองทานเป็นก๋วยเตี๋ยวปากหม้อค่ะ
ถอนมาแล้วมั้ง อ๋อมันมีบาร์มันอยู่ โลสามนะโลสาม
แป้งนุ่ม น้ำซุปอร่อย ใครว่างๆก็ไปทานกันนะคะ มาถึงฉะเชิงเทราเราก็ต้องขอแวะคาเฟ่นิดนึงนะคะ ร้านนี้คือร้านเฟลโล่ อยู่ย่านตัวเมืองฉะเชิงเทรา อยู่ใกล้ๆกับโรงเรียนเบญ เป็นร้านที่อยู่ในตึกมีสองชั้น สามารถจอดรถที่หน้าร้านได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศในร้านกันค่ะ เราก็จะสามารถขึ้นไปนั่งชมวิวที่ชั้นสองได้นะคะ ซึ่งชั้นสองพอมองลงมาก็จะเห็นเคาน์เตอร์กาแฟประตูค่อนข้างโล่งนะคะ เหมาะกับการนั่งทำงานมากเลยค่ะ และเมนูที่ดิฉันชื่นชอบมากก็คือ Red Velvet Cake เธอดูเนื้อเค้กนะ เนื้อเค้กอะเป็นเนื้อเค้กที่ดีมาก เนื้อแน่นแล้วก็นุ่ม แล้วก็ครีมชีสก็คือดี เปรี้ยวหวานอร่อยนะคะ ถ้าอยากกิน ต้องมากินที่นี่อ่ะ คือมันดีมาก เนื้อเค้กคือแน่นนะคะ ดูการหั่นลงไปนะคะ มันละมุนมากนะคะ ก็คือจะต้องขับรถมากินที่นี่เลยนะคะ มัทฉะลาเต้ก็คือดีงามมาก ใครว่างๆก็แวะมา Fellow Follow me และแล้วเราก็ขับรถมาเรื่อยๆ จนถึงจังหวัดปราจีนบุรี คืนนี้เราพักกันที่นี่ค่ะ ไอแรบบิท ค่ะ ตั้งอยู่ที่ถนนแจ้งพัฒนา ตำบลหน้าเมือง อำเภอเมือง จังหวัดปราจีนบุรี ห้องพักสองท่าน ราคา เก้าร้อยเก้าสิบ บาท รวมอาหารเช้าด้วยค่ะ ไปชมบรรยากาศของโรงแรมกันค่ะ อันนี้เป็นร้านอาหารแนะนำใช่ไหม ค่ะ อ่าเช็คอินแล้วก็เดินไปที่ห้องพักนะคะ ตรงประตูต้องใช้คีย์การ์ดเข้านะคะ ถึงจะเข้าได้ นี่คือห้องนอน นี่คือห้องน้ำกระเบื้องสวยจัง กระเบื้องน่ารักอะขวดแชมพูก็น่ารัก ชากาแฟนะจ๊ะ ตู้เย็นใหญ่มากทุกคน ว้าว ไอแรบบิทก็ต้องมีกระต่าย และนี่คือวิวหลังห้อง โซนแขวนผ้านะคะ มีไดร์เป่าผมด้วย ร้านอาหารเขาก็จะแยกอาหารกลางวัน อาหารกลางวันเย็นนะ แล้วก็มีอาหารเย็นอย่างเดียวดูสิ โอ้โห เต็มที่ ตามไปกินกันเลยจุกๆนะจ๊ะ ดูสิ เยอะมาก ได้เวลาอาหารเย็น เรามาตามคำแนะนำของเจ้าของพื้นที่ค่ะ ร้านเจ้าคุณ ทอ พิกัดร้านอยู่ที่ตำบลบ้านพระ อำเภอเมือง จังหวัดปราจีนบุรีค่ะ พี่ทหารนะจ๊ะ เขาบอกว่ามาต้องกินข้าวผัด อันนี้เป็นปลาหมึกผัดผงกะหรี่แหนมซี่โครงอุ๊ยหอมมาก กวางผัดพริกไทยดำ ปลากระพงทอดทุกคนดูเทียบกับมือใหญ่มากกินกันสองคนนะจ๊ะ
สามร้อยห้าสิบตัวเนี้ย
สองร้อยห้าสิบหรอ
สามร้อย
สามร้อยห้าสิบ ทุกคน อร่อยมาก ดูเนื้อซะก่อน นี่ อิ่มแล้วก็กลับไปนอนได้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามชมพรุ่งนี้จะไปไหน อย่าลืมติดตามกันนะ